สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ให้โทรศัพท์เราช่วยอ่านหนังสือให้ฟังนะครับ มีวิธีการดังนี้นะครับ เข้าไปที่แอปกล้องก่อนนะครับ ถ่ายรูปหนังสือ นี่เลยหนังสือเน้นๆเลย พอดีวันนี้ปวดตาไม่อยากอ่านนะครับ เราถ่ายรูปขึ้นมานะครับ ถ่ายมาเสร็จนะครับ ไปที่โปรแกรม Google Translate ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ กดเข้าไปนะครับ ที่รูปกล้องถ่ายรูปตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับ Import ตรงนี้ครับ กดครับอ่า เลือกรูปขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ โปรแกรมเขาจะประมวลครับ เอาตรงไหนบ้างครับ เราก็เลือกเลย นี่เลือกแบบนี้ จริงๆท่านในหน้ามันไม่ นี่ แล้วก็กด อันนี้คือเขาจะแปลเป็นภาษาอังกฤษถูกไหม แต่เราไม่สนใจเรามาดูข้างบนนี้ เนื้อหาทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ กด รูปลำโพงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้นี่ เขาจะใช้เวลาโหลดอยู่สักพักหนึ่ง
ผลวิจัยจำนวนมากแสดงว่า
อัลลิซินที่มีเฉพาะในกระเทียมมมาทาฆ่าเชื้อและบำรุงสุขภาพทั้งยังลดการสังเคราะห์คอเลสเตอรอล ชเรกลดตามหนืดของเกล็ดเลือดซึ่งเท่ากับป้องกันเกล็ดเลือดเกาะที่ผนังหลอด
เลือดซึ่งซึ่งผลให้หลอดเลือดแข็ง
ก็ประมาณนี้นะครับเขา เขาจะอ่านไปจนสุดจนหมดจนหมดที่เรา select เมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะอ่านเป็น มันก็พอฟังรู้เรื่องอยู่นะ ถ้าตั้งใจฟังนะครับ ก็จะช่วยได้ถ้าเกิดเราแบบว่าวันนี้แบบอยากจะเสพเนื้อหาคอนเทนต์แต่ไม่อยากอ่านนี้นะครับ Google Translate ช่วยได้ครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สงสัยตรงไหนถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ